โรงเรียนวัดควนธานีเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสองตั้งอยู่ถนนตรัง กันตังหมู่ที่สองตำบลควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรัง มีเขตพื้นที่บริการประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่งเกาะยาว หมู่ที่สองควนธานี หมู่ที่สามบ่อหลาโอน หมู่ที่สี่ทุ่งหลา หมู่ที่ห้าปัญญี หมู่ที่หกบางหมากน้อย โรงเรียนวัดควนธานีเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน สี่สิบหก คน แบ่งเป็นนักเรียนหญิง ยี่สิบห้า คน และนักเรียนชาย ยี่สิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูจำนวน ห้า คน และพนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คนบริหารงานโดยนางสาวทิตินันอ่อนรู้ที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนธานี การน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของการสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดีมาสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศจึงมิใช่เพียงการปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนดแต่เป็นการประยุกต์ใช้หลักคำสอนและแนวพระราชดำริอย่างลึกซึ้งและรอบด้านเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมในระบบการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับนโยบายการบริหารจัดการการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ไปจนถึงการวัดและประเมินผลเพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความรับผิดชอบและจิตสำนึกในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม หนึ่ง แผนวางแผนศึกษาและทำความเข้าใจพระบรมราชบาย คณะผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนร่วมกันศึกษาและทำความเข้าใจพระบรมราชบายด้านการศึกษาโดยเน้นเฉพาะด้านการมีจิตอาสาด้วยหัวใจการเป็นพลเมืองดีอย่างลึกซึ้ง วิเคราะห์สภาพปัจจุบันและปัญหาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในปัจจุบันว่ามีการส่งเสริมการเป็นพลเมืองดีมากน้อยเพียงใดระบุจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคในการเสริมสร้างคุณลักษณะนี้ กำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ชัดเจนทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพที่สอดคล้องกับการพัฒนาการเป็นพลเมืองดีและสามารถวัดผลได้ จัดทำแผนปฏิบัติการที่บูรณาการพระบรมราชบายด้านการเป็นพลเมืองดีเข้ากับหลักสูตรกิจกรรมโครงการและการบริหารจัดการของสถานศึกษากำหนดผู้รับผิดชอบงบประมาณและระยะเวลาที่ชัดเจน ดูการลงมือทำ พัฒนาบุคลากรทางการศึกษาจัดอบรมสัมมนาและสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะในการน้อมนำพระบรมราชบายด้านการเป็นพลเมืองดีไปสู่การปฏิบัติ ปรับปรุงหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการเนื้อหาและกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมการเป็นพลเมืองดีเช่นกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในชีวิตประจำวันการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน สร้างเครือข่ายความร่วมมือสร้างความร่วมมือที่เข้มแข็งกับชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมจิตอาสาการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงและการสร้างโอกาสให้ ผู้เรียนได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เช็คการตรวจสอบ วัดและประเมินผลการดำเนินงานเก็บข้อมูลและประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการและตัวชี้วัดที่กำหนดไว้เช่นจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ระดับความมีวินัยของผู้เรียน ประเมินคุณลักษณะผู้เรียน ใช้เครื่องมือการประเมินที่หลากหลายเช่นแบบสังเกตพฤติกรรมแฟ้มสะสมผลงานจิตอาสาเพื่อประเมินการเกิดคุณลักษณะของการเป็นพลเมืองดีในตัวผู้เรียน วิเคราะห์ผลและระบุปัญหา เพื่อหาจุดที่ประสบความสำเร็จ จุดที่ต้องปรับปรุงและสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นในการสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี แอคการปรับปรุง สรุปผลและถอดบทเรียนปัจจัยแห่งความสำเร็จ จากการขับเคลื่อนการสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาในรอบต่อไป ปรับปรุงแผนและกระบวนการเรียนรู้การบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการปลูกฝังความเป็นพลเมืองดี ขยายผลและสร้างเครือข่าย เผยแพร่แนวปฏิบัติที่ดีและขยายผลความสำเร็จไปยังสถานศึกษาอื่นๆ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในการสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี จากการดำเนินงานตามขั้นตอนและกระบวนการ พี ดี ซี เอ ที่กล่าวมาข้างต้นร้อยละเก้าสิบห้าของสถานศึกษาในสังกัดมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่บูรณาการพระบรมราชบายด้านนี้อย่างชัดเจน ผู้เรียนแสดงออกถึงจิตสำนึกในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีจิตอาสาและมีส่วนร่วมในกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่นการช่วยเหลืองานโรงเรียน โรงเรียนได้รับการรับรองให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ได้รับการรับรองให้เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรมสพท คุณครูผู้สอนได้รับคัดเลือกผลงาน หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรมของครูผู้สอน